เรามาดูกันต่อเลยนะคะสำหรับตัวอย่างที่สองในการเลื่อนขนานแบบสองสเต็ปนะคะเลื่อนขนานแบบสองสเต็ปแต่สำหรับโจทย์นี้นะคะจะแตกต่างออกไปจากโจทย์ที่ผ่านมา เนื่องจากว่าโจทย์นี้ไม่ได้ระบุเวกเตอร์มาให้นะคะแต่บอกอะไรเราบ้างนะคะบอกจุด A prime มาให้ทุกคนดูจากโจทย์นะคะ โจทย์บอกว่า กำหนดรูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี เป็นรูปต้นแบบนะคะแล้วก็ A prime สี่เหลี่ยม A prime B prime C prime D prime เป็นภาพที่ได้จากการเลื่อนขนานซึ่งมีจุด A prime ดูตรงนี้นะคะทุกคนซึ่งมีจุด A prime เป็นห้าอยู่ที่พิกัดห้าลบสามนะคะเป็นภาพที่ได้จากการเลื่อนขนานจุด A เพราะฉะนั้นโจทย์สิ่งที่โจทย์ให้เรามาก็คือโจทย์บอกจุดที่สมในกันมาหนึ่งคู่นะคะนักเรียนจะเห็นว่าการเลื่อนขนานเนี่ยเขาจะเลื่อนจากจุด A ไปยังจุด A prime ใช่ไหมคะซึ่ง A prime อยู่ที่พิกัดห้าลบสามอ่ะคุณครูใส่พิกัดลงไปก่อนนะคะ พิกัดห้าลบสามนะคะ คราวนี้ เราอยากรู้ว่าจุด B จุด C จุด D จะเลื่อนไปอยู่ตำแหน่งไหนเราก็ต้องยึดจากสิ่งที่โจทย์ให้มาในจุดแรกก่อนว่า A ไปยัง A prime เนี่ยเลื่อนอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราหาเวกเตอร์จากตรงนี้ก่อนนะคะเพราะเนื่องจากว่าโจทย์ไม่ได้กำหนดเวกเตอร์มาให้แต่โจทย์ให้มาเป็นอะไรคะ จุดที่สมในกันมาหนึ่งคู่ครูขอลาก เส้น เวกเตอร์ขึ้นมาก่อนนะคะให้พวกเราพิจารณาไปพร้อมกันนะคะ ถ้าเราลากเวกเตอร์อย่างนี้ทุกคนจะเห็นทิศทางแล้วก็เห็นลักษณะของการเลื่อนขนานว่าเป็นการเลื่อนจากบนซ้ายลงมาล่างขวาใช่ไหมคะบนซ้ายลงล่างขวาเป็นการเลื่อนกี่สเต็ปคะ ทั้งหมดสองสเต็ปดูสเต็ปยังไงบ้าง เนื่องจากว่าอยู่บนซ้ายมาล่างขวานักเรียนจะเลื่อนลงก่อนแล้วไปขวาก็ได้หรือไปขวาก่อนแล้วเลื่อนลงก็ได้นะคะเอาเราลองดูสเต็ปนี้บ้างจากไปทางขวานะคะไปทางขวาก็จะมา stop ที่ตรงนี้เนาะ แล้วก็เลื่อนลง นะคะ เพราะฉะนั้นสองสเต็ปนี้นะคะสองสเต็ปนี้ลองนับระยะดูว่าเลื่อนเท่าไหร่นะคะเลื่อนเท่าไหร่อ่ะเรามานับไปพร้อมกันนะคะ อ่ะเราจะเห็นว่าจากจุด A นะคะเลื่อนไปทางขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ใช่ไหมคะไปทางขวาแปดหน่วยแล้วก็เลื่อนลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เลื่อนลงห้าหน่วย นะคะเพราะฉะนั้น ที่เหลืออีกสามจุดเราก็จะเลื่อนในลักษณะเดียวกันกับการเลื่อนจุด A ไป A prime ก็คือขวาแปดลงห้านะคะขวาแปดลงห้าอ่ะเรามาเริ่มจากจุด B กันเลยนะคะ นับไปทางขวาแปดอ่ะเริ่มนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่ะแล้วก็เลื่อนลงใช่ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า มาตกตำแหน่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นจุดอะไรคะ B prime อ่า B prime พิกัดอะไร พิกัด สอง ลบ หนึ่ง นั่นเองนะคะ B prime สอง ลบ หนึ่ง ไปดูที่จุด C ค่ะ ขวา แปด ลง ห้า เหมือนกันนะคะ ขวา แปด ลง ห้า เอานับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอาลง ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตกตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้ก็คือจุดอะไรคะ C prime อ่ะ พิกัดอะไรเอ่ย พิกัด หก สอง นะคะ พิกัด หก สอง ไปต่อที่จุด D นะคะ ไปต่อที่จุด D นับขวา อ่า นับขวา แปด แล้วก็ลง ห้า เนาะ อ่า จุด D ตำแหน่งนี้นะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า แล้วลงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า ตำแหน่งนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือจุด D prime เนาะ จุด D prime นะคะ D prime พิกัดอะไร อ้าว D prime ตรงกับแกน x เป็น เก้า แกน y เป็นอะไรคะ ลบสองนะคะ เป็น เก้า ลบสอง จากนั้นสิ่งที่เราต้องทำต่อก็คืออะไรคะ ลากเส้นเชื่อมต่อทั้ง สี่ จุดนะคะ ทั้ง สี่ จุดนะ ถึงจะได้เหมือนกับรูปต้นแบบนะคะ ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม ลากต่อนะคะ พยายามใช้สันตรงนะคะ ในการทาบเวลาที่เราลากเส้นนะคะ C prime มา D prime C prime ไป B prime นะคะ C prime ไป B prime แล้วก็ B prime มา A prime นะคะ B prime มา A prime นี่นะคะ เราก็จะได้ภาพที่เกิดจากการเลื่อนขนานรูปต้นแบบสี่เหลี่ยม A B C D นะคะ เรียบร้อยแล้ว เป็นรูปสี่เหลี่ยม A prime B prime C prime และ D prime ค่ะ